เกือบจะไม่มีไพ่ทาโร่บนโลกใบนี้แล้ว ถ้าไม่เกิดการล่าแม่มดขึ้น ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีที่เรารู้จักกันนั้น มีอำนาจลี้ลับที่ไม่ว่าจะเปิดได้อันไหน ก็ทำนายดวงเราได้แม่นอย่างกับตาเห็น
Magician. How can you say death? Whose face will you see?
ซึ่งถ้าไม่มีการล่าแม่มดครั้งที่โหดร้ายที่สุดในประวัติการ ก็จะไม่มีศาสตร์ไพ่ทาโร่ที่มาทำนายดวงให้เราเหมือนปัจจุบันนี้ คำถามคือ แล้วแม่มดกับไพ่ทาโร่มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันล่ะ ชนเผ่ายิปซี หรือชนเผ่าเร่ร่อน เป็นกลุ่มที่เฮฮาที่สุดในบรรดาชนเผ่าทั้งหมด เพราะพวกเขาคือศูนย์รวมของสิ่งที่คาดไม่ถึง และเป็นต้นกำเนิดของสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แน่นอนว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ในชนเผ่าเร่ร่อนนั้น ยึดอาชีพในการทำนายทายทักสารพัดรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทายวันเกิด ทายดวงจากกากใบชา พยากรณ์ลูกแก้ว และยังเป็นบ่อเกิดของการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ด้วย แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือ ไม่ว่าชาวยิปซีจะทำนายด้วยศาสตร์ไหน ก็แม่นทุกศาสตร์ซะด้วย แน่นอนว่าลูกค้าติดหนึบ เกิดอาการบอกปากต่อปากว่ายิปซีคนนี้ทายแม่นสุดๆแต่การที่ล่วงรู้อนาคตนั้นดูจะเป็นอะไรที่ไม่ปกติ จนกลุ่มคนที่ไม่เชื่อได้เริ่มพิธีล่าแม่มดขึ้น โดยอ้างว่าใครที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ คนคนนั้นต้องเป็นแม่มดแน่ๆ ซึ่งจุดนี้เองคือสิ่งที่ทำให้ยิปซีพลิกบทบาทของตนเอง แล้วเป็นต้นกำเนิดของไพ่ทาโร่ ชนเผ่าเร่ร่อนนั้นหัวหมอ อีกทั้งยังสามารถเอาตัวรอดได้เก่งสุดๆ ชาวยิปซีเลยหันเหจากการดูดวงแบบปกติ มาเป็นการดูดวงผ่านไพ่ แต่ถ้าจะใช้แค่ไพ่ พวกเธอก็อาจจะไม่รอดจากการเป็นแม่มด เธอจึงเพิ่มเรื่องราวเกี่ยวกับเทพกรนำ ศาสนาจักร และตำนานลงไปในไพ่ เพื่อเป็นการบอกว่าเธออยู่ข้างศาสนาจักรเต็มร้อย ยังไงเธอก็ไม่ใช่แม่มดแน่นอน โปรดเชื่อใจ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเธอยังพอมีหนทางรอด ในยุคล่าแม่มดอันโหดร้าย แต่การดูดวงแบบนี้ก็ยังไม่ได้แพร่หลายอะไรมาก จนกระทั่งมีการใช้บริการโดยบุคคลที่ popular ในสมัยนั้น ซึ่งก็คือกษัตริย์ชาร์ลที่หกแห่งฝรั่งเศส เขาได้ใช้บริการแม่หมอยิปซี แล้วพบว่าคำทำนายที่ยิปซีบอกนั้นโคตรของโคตรแม่น สิ่งนี้จึงทำให้คนทั้งเมืองเริ่มดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ แต่แต่กฎของไพ่ทาโร่มันก็ต้องมีสิ่งต้องห้ามอยู่เพราะไม่ใช่ใครก็สามารถดูดวงได้ และแน่นอนว่าเราไม่สามารถไปใช้ไพ่ของใครได้อย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเช่นกัน ไพ่ทาโร่นั้นจะซึมซับพลังงานของเจ้าของไพ่ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานดีหรือพลังงานร้ายก็ตาม แต่ถ้าเราเกิดไปหยิบไพ่ของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่แน่ว่าอาจมีวิญญาณร้ายตามติดเราก็เป็นได้ เหมือนทาโร่ไพ่เรียกผีที่กลุ่มวัยรุ่นได้ไปพบเจอกับกล่องไพ่ปริศนา แล้วพวกเขาได้ลองหยิบไพ่เพื่อทำนายกันเอง แต่ไม่นานเขาก็ต้องพบกับสิ่งที่จะเป็นฝันร้ายของพวกเขาตลอดกาล เพราะไพ่ทาโร่ไม่ใช่ของเล่นสำหรับทุกคน และไปดูภาพยนตร์ทาโร่ไพ่เรียกผีที่มีต้นกำเนิดมาจากการเอาตัวรอดในยุคล่าแม่มดได้พร้อมกันแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์
Who's next?